วันนี้ยายแต้วไปซื้อทุเรียนดิบมานะคะ อีก 2-3 วันถึงจะสุก ก็จะมาลองต้มดูค่ะว่ารสชาติออกมาจะเป็นยังไง เนื้อทุเรียนจะเละหรือเปล่าค่ะ เพราะเคยทำคลิปการบ่มทุเรียนมา 4-5 วันถึงจะสุก บางท่านใจร้อนอยากทานเร็วๆยายแต้วก็จะทำวิธีนี้ให้ชมกันนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ยายแต้วก็ให้พ่อค้าเลือกเอาลูกที่ดิบๆให้เลยนะคะ
ครับ ลูกนี้ประมาณ2วันนะครับ2วันสุกนะครับ ครับอีก2วันสุกกรอบนอกนุ่มในนะครับ
ยายแต้วไปซื้อตอนเช้าพ่อค้าบอกว่าอีก2วันถึงจะสุกก็รวมกันเป็น3วัน แต่ยายแต้วจะทำให้สุกในวันนี้เลยค่ะ ค่ะได้มาแล้วก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็นำทุเรียนลงไปต้มเลยนะคะ กดให้ทุเรียนจมน้ำทุกๆส่วน จะใช้เวลาต้มในน้ำเดือดที่5นาที พอครบเวลาแล้วก็มาน็อกในน้ำเย็น น้ำเย็นจะจัดถ้ามีน้ำแข็งด้วยยิ่งดีเลยนะคะ น็อกน้ำเย็นก็เพื่อหยุดการสุกของทุเรียน ทุเรียนของเราจะได้ไม่เละและไม่สุกต่อ แช่ในน้ำไว้แบบนี้ก็ประมาณ 5-10 นาที หรือจนกว่าทุเรียนจะเย็นสนิท เนี่ยค่ะจะสังเกตได้ว่าเปลือกทุเรียนจะนิ่มลง และสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็จะได้กลิ่นหอมของทุเรียนออกมานิดๆนึงค่ะ และทุเรียนที่อยู่ด้านในก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งเปลือกทุเรียนพอโดนอากาศประมาณสัก 5-10 นาทีก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ค่ะ และสีของเนื้อทุเรียนก็มีสีเหลืองสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ เนื้อของทุเรียนข้างในก็จะเป็นเหมือนเนื้อไก่ฉีก แต่ว่ารสชาติก็อร่อยไปอีกแบบ เนื้อทุเรียนจะมันๆเหมือนเนื้อครีมเลยค่ะ แต่ความหวานก็สู้เราบ่มตามธรรมชาติไม่ได้นะคะ แต่ถ้าท่านไหนทนความหิวไม่ไหวก็พอแก้ขัดได้ไปนิดนึงค่ะ ถ้าหากบ้านไหนมีทุเรียนดิบเยอะๆก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีจากทุเรียนดิบๆก็กลายเป็นทุเรียนสุกแบบนี้ แต่รสชาติก็จะสู้ทุเรียนบ่มตามธรรมชาติไม่ได้นะคะ รวมๆแล้วก็รสชาติไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ หรือจะลองตักออกจากน้ำเย็นแล้วบ่มไว้สัก 1-2 ชั่วโมงรสชาติอาจจะหวานกว่านี้ ยายแต้วแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหากท่านไหนเลือกวิธีต้มวิธีนี้ ถ้าชิมแล้วรสชาติไม่ถูกใจปอกเปลือกออกให้หมดแล้วนำแรปมาคลุมไว้ แล้วบ่มต่ออีก1คืนนอกตู้เย็นนะคะ แล้วทานในวันถัดมารสชาติก็จะดีมากๆ แล้วก็กรอบนอกนุ่มในด้วยค่ะ ถ้าหากบ้านไหนมีทุเรียนดิบเยอะๆก็ลองไปต้มทานกันดูนะคะ จะได้รู้ว่าทุเรียนดิบเวลาเรานำมาต้มรสชาติของทุเรียนเป็นยังไงค่ะ